ตอนนี้แก
เดินเนี่ยขาลากแขกแขก
โอ้
มันไม่มีคู่ต่อสู้แล้วเตะไม่ขึ้น
โอ้แบบว่าเตะขาได้
ปีแล้วนะไปหาหมอโรงพยาบาลหมอก็ให้กินยาพอหมดยามันก็ปวดเหมือนเดิม
อันนี้
ก็เลยไม่ไปหาหมอ
ปวดมันคลายไหมมันคลายไหมความปวด
เจ็บ
ความปวดคลายไหมคะพ่อ
ความปวดคลายไหม
ความปวด
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่เจ็บเลย
เออ
ตอนนี้ไม่เจ็บ
ดีอะ
ตอนนี้ดี แต่ว่ากลับไปแล้วมันจะดีป่ะไม่รู้นะ
โอ้จะเอาเอากลับบ้านด้วยเนี่ยบอกมันจะไป ไปแต่ไปแต่ตัว
เอ่อไม่รู้นะคุณไต
บอกมันบอกมัน
พูดพูดให้ฟังว่ามันตอนนี้มันดีละอะ
มันดีมันก็ต้องดีนะอย่างนี้ให้คะแนนผิดเลยอย่างนี้เออ
เออไป
เออเออมันดีมันก็ต้องดี
ไปไปถึงบ้านเออตายแล้วเอาแล้วเว้ย
ครับดีดีดี
ลองลุกก่อนพ่อ
พ่อลองลุก
ยังไม่จบนะ
เดี๋ยวมันจะลื่นล้มไม่ใช่อะไรมันลื่น
เดินข้างบน
เดินข้างบนนี่เดินข้างบนนี่ไม่ต้องไปถ่ายข้างล่าง
เดี๋ยวจะสมมตินี่เป็นคู่ต่อสู้
โอ้
ไม่จับเดี๋ยวมันล้มไม่ใช่อะไรไม่จับ
ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวมันล้ม
อะไรข้างอะได้ไหมเออโอ้
อย่าเตะเท้านะ
เอาพ่อ
สมมติว่าเป็นแม่
สมมตินะเดี๋ยวเสาสลาหักนะ
โอ้
หักไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทำให้เดี๋ยวเอาทองเลย
หลังเกษียณมาแล้วนี่เขามาเลย
ครับผม
ไม่มันมันไม่ค่อยได้วิ่งอะ
อ๋อ
มันก็เลย
ครับ
เดินแล้วกุ๊บปั๊บกุ๊บปั๊บบางทีก็เจ็บบางทีก็ปวด
ครับครับครับพอดีมาถึงพี่มาถึงพี่ดีแล้ว
ความดันเบาหวานมาแพ็คคู่
โอ้มัน
มันมามาครบทุกอย่าง
มันเป็นพี่น้องมันมันชวนกันมาไอ้พวกนี้
ความดันเบาหวาน
ใช่ตอนนี้เท้าพ่อเริ่มชา
โอ้
วันนี้คนเบาอะ
ใช่ค่ะพ่อสง่า
เนี่ยพ่อครูสง่า
หูหูนี่ได้ยินข้างเดียวเหรอครับ คุณพ่อ
ได้ยิน บางทีก็เพี้ยนเพี้ยนๆทะเลาะกันแม่บ้านอยู่เลย เมื่อกี้ว่าอะไรเขาก็ไม่บอกเลยต้องเถียงกัน
แต่ถ้าข้างซ้ายนี่ไม่ได้ยินเลย
ทางซ้ายไม่ได้ยินทางซ้ายก็ตอนหนุ่มๆเด็กๆสมัยก่อนบ้านนอกเราชอบไปลงเบ็ดลงปลาใช่ไหมแล้วไปนอนดันทุ่งลงท่าแหละแมงแมลงจิ้งโกดจิ้งโก่งมันเข้าหู
โอ้
เข้าหูมันดิ้นกุ๊กกักกุ๊กกักกว่าจะกว่าจะสว่างไอ้ต้องไปจ้างไอ้ร้านตัดผมมาออกให้อะหูก็เลยไม่ดี ให้หมอหมอดูหมอก็บอกว่าลุงก็ใช้ไปข้างเดียวนี่
นี่แปดสิบสองนี่เจ็ดสิบเจ็ด
เป่าเบาหวานก่อนเนาะ
เอาละครับเอาละ
เอาเอาหันไปออกทาง
อยู่นครปฐมนะมาน่ะออกจากบ้านตีสี่มาถึงนี่เท่าไหร่บ่ายโมงบ่ายสองโมงมา
ลูกสาวไปพูดยังไงทำไมถึงเชื่อทำไมถึงมา
ทีทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกทีแรกไม่เชื่อ ไม่เชื่อเฮ้ยหมอเทวดาด้วยก็เปิน
ลูกสาวมาก่อนนี่คนนี้
ก็เปินนึกถึงหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงอะก็คนชาวบ้านก็เรียกเทเทวดาใช่ไหมนึกถึงหลวงปู่สวงได้ก็เรียกหมอเทวดาเออลองลองมาดีว่าลองมาก็เลยมาตัดสินใจมาชวนแม่บ้านมาก็เลยมาเลย
อืม อืม
ถ้าไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อนะมันก็มันก็ยังไง มันก็ดีกว่าเก่าอะนะถึงมันจะวิ่งพูดปาดเหมือนหนุ่มๆมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะให้มันดีให้มันดีดีกว่าเก่าแล้วเลยเหมือนไปไหนไปได้อะแต่อ่าดีกว่าประคองปวดเข่าปวดหลัง ปวดเอว ปวดคอ ปวดหู <laughs> หูตึง ตัวนี้ได้ยินได้ยิน หลังจากตึงมาห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบกว่าปี
ตอนนี้ได้ยินตอนนี้ได้ยิน
ตอนนี้กี่?